สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่คุณทุกคนครับมื้อนี้พ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ มาพร้อมสาวสีครับมื้อนี้ <laughs> ฉลองสองคนกันก่อนครับพี่น้องฉลองล้าน sub แต่ว่าตอนนี้ก็เลยแล้วพี่น้องเอามาพี่น้องมาหนวดหมึก นี่หนวดหมึกกรอบๆหนวดหมึกลั่นทุ่งครับเมนูมื้อนี้ มีแต่หนวดครับหนวดเน้นๆครับพี่น้องตำตำหนวดบ่ได้ตำให้พี่น้องเบิ่งนะครับมากินโลดพี่น้อง หลายคลิปที่บ่าวท้าวเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับคลิปนี้บ่ได้เฮ็ดเอ้า มา มากระจวดจาดโลดเบิ่งตำใส่กระไอกระเทียมโทนกระเทียมโทนพี่น้องนี่ กรอบๆได้นี่
ว่าอยู่ว่าแม่นอิหยังเนาะ <laughs> ขาวๆ
<laughs> กรอบๆนี่ มามาบ่เว้าหลายไอ้หัง ผักผักกาดผักกาดกรอบบักทั่วแล้วก็โหระพาบุ้ย <laughs> เว้าสาวเดียวโลดมาบ่าวท้าว
ลุยโลดได้
จวดโลดได้นี่สีเผ็ดๆสาวสีเผ็ดบ่จัก
เบิ่งแต่สีหมักพริกก็พอแรง
โอ้ นัว ใส่น้ำกระเทียมดองนำ อืม
หากะตื่นบ่ไก่
ลงไป มีหนวดหมึกอันนี้ หมึกกล้วย หนวดหมึกกล้วยครับ นี่ตัวมัน มันหอมเลยตัวมันแดงอ่ะ
อืม
อืม
อืมติดแขว
อืม
เอาหมักสะตอเอาไปทางเจ้า
อันนี้หนวดหมึกกระดอง
หมักสะตอเนี่ยไปทางเจ้า
อืม
หมักสะตอเอาไปทางเจ้า
มารอด
<laughs>
ไก่ตัวนี้คือขันดีครับ
อืม
อืม หมักสตอใส่กับกระเทียมดองคือกินออกมาห่วยเลยครับ
อืม
น้ำบ่หลายไว้ฟัง
บ่ทันเข้าห้องน้ำนำกันสามมื้อ
เบิ่งมือน้ำทั้งนี้น้ำทั้งข่อยบ่หลาย
อืม
สดน้ำใส่ก่อนพี่น้อง
สดโลดเจ้า อือ อือสิเอาไปให้
อืม คือเก่า
คือเก่าไหลมาคือเก่าบ่
ไหลไป
สดเอาซั้น
ฟังเสียงกรอบ ใส่ผักกาดนี่แห้งครับพี่น้อง ฟ้าวได้เจ้า <laughs>
เอาโลดบ่ฟ้าวนำไผดอก
อืม
โอ้ยหนวดก็หนวดบักใหญ่
หึ
หนวดก็หนวดบักใหญ่
หนวดใหญ่ๆบ่
อืม
โอ้ อุ้ย บักพริกจวดอยู่ตัวนี้ว่ามันบ่เผ็ด เห็นขาวๆนี่อย่าบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
บ่เคยเห็นบักพริกบ้านใดหวานนะ
โอ้
<laughs>
โอ้ ต้นนี้คือใหญ่เบิ่ง เอาเอาเดี๋ยวพี่น้องเด้อ
เอาทิชชู่มาแหน่ อาก็กินสองคำ สิไหล่
อืม
<laughs>
อย่าให้เด้
ปล่อยแหน่เห็นว่าก็ได้ คันให้ก็ดี
ใส่กระเทียมโทนสิ
อืม
น้องหวาน อืม ออกดังหินหินเลย
กระเทียมโทนน่ะมันหวานอยู่ พอกินลงไปฮอด แล้วมันก็เผ็ด
อืม งาม
จักเผ็ดบ่เผ็ดเบิ่งแต่ว่า <laughs> เว้าจนลิ้นพันกัน <laughs> มันสิเป็นหวานหวานหืนๆ
อืม
บ่าวท้าวใส่บ่วง เพราะว่ามันสด <laughs> สาวศรีขออนุญาตใส่มือค่ะ
อืมอืมอืม อืม บ่มากินโผเด้อพี่น้อง กินหลาย
มันต่างกันหม้องใด
หืม
กินโผกับกินหลาย
อืม ลั่นทุ่งอยู่แคมอยู่แคมทุ่งนาแต่ บ่ได้หันไปทางกกเขาเพราะว่า มันแสงมันเข้าแฮงมันแดดครับ
มันแดด
บรรยากาศยาม
อืมเบิ่งหนวด
คือค่ำๆหึ
หนวด
อืม หนวดมันใหญ่ บ่มีมันโกนแต่มันหนวดมันใหญ่ มาเฮ้ย
หนวดใหญ่
อืม
มันแม่นบ่ บ่มีมีดโกนมันต้องหนวดยาว
อืม
หนวดมันใหญ่หลายยำบ่แหลกคือลึก <laughs>
อืม หืมหนวดมันพลอยกันเลย
อืม มันใหญ่เลยมัน ยำบ่ทั่วพุงแก้มบ่ใหญ่คือบ่าวท้าว
โอ้ยผักกาดหิน หินดังมันวาซาบิพี่น้องเลย
อืม
อืม อืม
อืม ไป กระเทียมโทน
เอามากิน
กิน ก็บ่กินหลายมัน มันหืน เทิงหืนเทิงเผ็ดใส่กัน
อืม เขาว่า กระเทียมเนี่ยเป็นยา
ไป ไก
เพิ่มสมรรถภาพอยู่เลย <laughs> บ้าทาก็ได้
สมรรถภาพทางร่างกายบ่
อืม
อืม กินก่อนซะ
ให้เห็นนอนรับดี
เพิ่มสมรรถภาพแนวใดให้นอนหลับ
อืม มักแต่ผักอันนี้ครับพี่น้อง มันอันกรอบ ไก่ก็คันดีครับ
หันตัวเนาะไก่มันอยู่ในโลกมันว่ามันมืดอยู่เลยเด้อ
ขังไว้พี่น้อง ไก่บ่เฒ่า ลูกเขยสิลักไปอบอยู่ <laughs> ให้เขาเผลอก่อน กรอบดีครับ
อืมให้นอนอะไรดีจ้าจ้าขอ
อืม หมอดกระบอง
อืม มีแผนอยู่บนนี้
อืม มีแผน
โอ้หนวดใหญ่นี่เอาไป
อืม
เอามาสตอเจ้า เสียงลูกเสียงหลาน
อืมกรอบเลย
ยำหนวดปลาหมึกยำไปยำมายำดินเอง
ลองยำแห้งๆ มันยังสิบ่ถืกลิ้นมันยังสิบ่ถืกลิ้น
ลิ้นขาดแล้ว
อืม
อืม
ฮะ เอาบ่เต็มปาก
หือ
เอาบ่เต็มปาก
อ๋อ เจ้าก็เลือกเอาหนวดใหญ่ๆติล่ะ บ่จับหนวดแล้วคือมีแต่หนวดใหญ่
หืม ข้อยว่า
ๆว่า
สิบ่ตัด ข้อยย้านเจ้ากินนำบ่ได้
อือบ่ได้คักอะ แซ่บเนาะกระเทียมโทน
อืม อืม
ข้อยกินหลายบ่ได้ข้อยกินหลายแล้วมันเป็นหืนๆเป็นเผ็ด
อืมข้อยกินหลายบ่ได้
กินหลายบ่ได้เพราะมันมีน้อย
<laughs> กินหลายบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันมีน้อย อืมหมากงูเงี้ยวใหม่ๆ
อืม
กรอบดี
อืม
ตำดูนะจอนอืม อืม ว่าสิวางบ่วง ผักกาดกรอบเบิดล่ะ
อืม กินผักกาดหินเนี่ย
ให้บ่เดี๋ยวนี้
ทั้งไห้
<laughs> โอ้โอ้อย่า
ทั้งไห้ทั้งเหือ
โอ้โอ้อย่าให้
<laughs> โอ้โอ้อย่าให้ เออผักกาดกรอบเบิดยังผักกาดดอก
อืม
อ๋อ ข้อยบ่กิน ข้อยกินแต่หมักแตงกับหมักถั่ว
อืม โอ้ หินขึ้นดัง คันบ่กินผัดอยากกินพี่น้องมันแซ่บแต่มันถึงหิน
อืม นั่งอยู่คันหนอง
หึ
เบิ่งปลาเต้นไปพร้อม
อืม โอ้ยวันกินวาซาบิ
เดี๋ยวมาพริกออกก่อน
มะนาว
อืม
ตอนมะนาว
ก็บ่ได้ว่าตอนมักส้มดอก
อืม มันสมเลยแหละ
บักนาวมันคือส้ม
อืม
บักนาวมันคือบ่หวาน <laughs>
มะนาวคือสมใบบักสมคือหวาน
บักนาวคือส้มมันบักส้มคือหวาน
อืม มาคิด
ปลูกถั่วเขียวคือได้ถั่วงอก
อืมนั่น เอาว่าเฮ็ดอิหยังก็ได้อันนั้นนะ
อืม
บัดปลูกถั่วเขียวผัดได้ถั่วงอก
อืม
อืม บัดหว่านบัดหว่านเม็ดข้าวใหญ่ขึ้นมาเพิ่นเอิ้นต้นกล้าเพราะว่าเอ้า
อืม
แนวใดน้อ
คือบ่ว่าต้นข้าว
คือว่าต้นข้าว <laughs> อืม เว้าไปเด้พี่น้อง
อืม เว้านัวหัวม่วนกันซื่อๆดอก
อืม อืม
ข้อยเริ่มอยู่แล้วเด้อ
หึ หัว ช่างว่า
อืม
อืม
อืม หยังอะ
หึ
อิหยัง
ชูรส
หือ
ชูรสชาย
โอ้ กินมันโลด
อืม อืม ต้องแขวดีขนาดพี่น้อง หนวดมืองามๆเอาจังไดล่ะบ่าวท้าว นี่
ม่วนซะ
จับจังสิพี่น้องม้วนใช่บ่ อืม มาก็มาสาวสีได้ทิชชู่มานำพี่น้อง
กินไปนำไห้ไปนำเดี๋ยวมาเช็ดน้ำตา
มาหลายต้น เต็มทน
เขาดองจั่งใดเนาะมันคือ อั่น มันคือขาวงาม
แซ่บ หึ
ว่าแม่ย่าข้อยดองมันคือ มันเป็นออกเหลืองเหลืองแต่ว่าก็แซ่บคือกัน แม่ย่าเลาดอง ลูกไผ่นี่เฮ็ดบ่เป็นดอกค่ะดองกระเทียม
บ่เป็น
แม่ย่าเลาต้มใส่เกลือซื่อซื่อเลาก็
ก็แซ่บ
แซ่บ
คั้นส้มผักนี่ล้างมือบ่ทันแล้ว <laughs> ล้างนี่เอาใส่ถ้วยแล้วว่าซั่นห่วยแม่นบ่
เซาแล้วเด้อ
หือ
อิ่มแล้ว บ่ไหว
อิ่มแล้วบ่
อิ่ม จักแม่นหยัง
โอ้ย
ว่าแต่กินแล้วก็อิ่มโลด บักแตงแก้เผ็ดก่อน
อืม
เอาขนาด
เข้มข้นใช่นะก่อน
บางเว็นนี่ ฟ้าแลมา ว่าแม่นฝนสิตก เท่งลงมาให้แรงแรงแหน่แหมว่ะ บ่ตกซ้ำ อื้อ ซดน้ำ
รับตาฟังพี่น้อง
ฟังรสชาติ
มา อืม
อื้อ กาก็มาอยู่
อืม เบิ่ง ใส่เทียมดอง
เอาเถาเอายังหนวดสุดท้าย
หืม
ยังหนวดสุดท้าย
อืม
โอ้ย น้ำบักพริกลงคอ
คุณเนาะ หนวดใหญ่ๆงามๆ อืม คือแซ่บ แซ่บพี่ศพหอยๆพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นเผ็ดแม่นบ่ แซ่บที่ศพซื่อซื่อ
อืม อืม
บ่เบิดแต่หมากพริก <laughs> ยังหมากพริกกับมะนาวกับมะเขือเทศ
เผ็ดมันจึงจวด โอ้ยให้ไปนำ อืม เอาก่อน อืม
เด้มักสะตอยังอยู่ในหนึ่ง
ได้ละ
อันเด้ในหนึ่ง
อืม
เอาให้มันเบิด
เอาเหี่ยเบิดซ้ำ เคลียร์ไหมพี่น้อง
อ่ะในหนึ่งน่ะเอาให้เบิด
เดี๋ยว เอาหนวดก่อน
ข้าวโพดเนาะเจ้านี่กินช้างก็บ่เหลือกินเสือก็บ่อิ่ม
น้อยอิ่มเลย พับก่อน
ใส่ห้านิ้วพู้นบัดนี้
ห้านิ้ว
<laughs> ใส่บ่วงบ่พอใส่ห้านิ้วลุยเลย
เอาเว้ย โอ้ยเดี๋ยวลองคอก่อนเถอะบะ น้ำเต็มบ่วงละ โอ้ย
<laughs> มีการประมาทข้ออีก
โอ้ย ฮ้อนพี่น้อง อืมแซ่บๆสลองหน่อยๆกับสาวสีครับมื้อนี้อยู่ขั้นหนองอยู่ข้างทุ่งนี่แหละตำหนวดหมึก ตำหนวดหมึกเสดิร์ดทง แก้มกับผักกรอบโอ้ย เหือครับมื้อนี้มันเอานะครับเอาบรรยากาศมื้อนี้ก็ ยามมื้อแลงนะครับยามมื้อแลงหลายหม่องหลายบ่อนนะครับฝนก็ตกหลายหม่องหลายบ่อนฝนบ่ตกคือบ้านบ่าวท้าวนี่ ฝนบ่ตกครับมื้อนี้แต่ว่าครึ้มมาวังวังเว้นนี่โอ้ว่ามันสิเพ่งลงบ่มีพี่น้อง
ลม
เอา
ลมมามันขัดฝน
ครับลมมาขัดฝนก็บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อแลงมื้ออื่น มื้อหน้าก็สิมีมาอยู่ เขากำลังเขียวนะครับแต่ว่าอยู่บ้านบ่าวท้าวอยู่บ้านพ่อบ้านเฒ่าพ่อเขาทอกแล้วครับตอนนี้คือเขาออกห่วงนะครับบรรยากาศกำลังดีบักเขาดอครับ
เขาดอ กำลังเขาดอ
มองที่บ่าวท้าวไปกินบักขามให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้อยู่บ้านสาวสี นะครับบ่ได้หันออกทุ่งนาเพราะว่าหยัง <laughs> มันแดดมันสิแนมบ่เห็นนะครับก็เลยหันเข้ามาอยู่คันหนองนี่อยู่ข้างทุ่งนานะครับเอา กะแซ่บๆจวดๆเบิ่งเหือบ่าวท้าวไหล <laughs> แซ่บๆจวดๆนะครับฉลองหน่อยๆก่อนนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับคลิปนี้ อันตำหนวดหมึก ตำหนวดหมึก
ลั่นทุ่ง
ลั่นทง <laughs> โอ้ยเอิ้นยากว่าสิว่าเสด็จทงตำหนวดหมึกลั่นทงนะครับก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ที่เก่านะครับมักกะไลถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ